สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลหรือว่าต่างประเทศนะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ กะมาพ้อกับช่องน้องน้ำนะคะ น้องน้ำคนมีเซนส์ เอ้ย น้องน้ำ Channel นะคะ โอ้ย ท่านผู้ชม จิตใจบ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะค่ะ มื้อนี้กะมาพ้อกับช่องน้องน้ำ Channel สิบอกว่า เพราะว่ามื้อนี้มากับป้าต๋อยคนมีเซนส์เนาะค่ะ กับพี่ปุ๊ กะพาท่านผู้ชม FC ทุกคนเนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะ ปู่ฤาษีตาไฟนะคะทุกคนค่ะ อยู่แถวบ้านพี่ปุ๊เนาะค่ะ ก็เลยไปหาพี่ปุ๊มานำเนาะค่ะ สิมาขอโชคขอลาภของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้เนาะค่ะทุกคน มื้อนี้นี่บ่ได้มาครบทีมเนาะค่ะ ทีมงานบ่ได้มานำ บ่ว่าสิเป็นมาวินหรือว่าหนุ่มอาร์ม บ่าวแพ็กเนาะค่ะ บ่ได้มานำ ก็เดินทางมากันแค่สามคนเนาะค่ะ มานำกันสามคนเนาะค่ะ กะมื้อนี้กะสิมาขอเลขธูปนะคะ แล้วก็เลขเซียมซีนะคะ สิมาเขย่าเลขเซียมซีกับเลขธูปเนาะค่ะทุกคน กะได้มามื้อนี้นี่ ถึงงวดหว่างหั้นน่ะบ่เข้าดอกค่ะ เลขบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิมาตามต่อ มาขอต่อกับปู่คือเก่าเนาะค่ะ บ่ข้ามบ่กายเนาะค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิพาลงไปข้างล่างเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้นี่ลมแฮงค่ะ ท่านผู้ชม ว่างหั้นจอดรถอยู่ทางหน้าอีกเด้ค่ะ บัดทีนี้มีง่าไม้ มีง่าไม้หักอยู่เทิง ก็เลยถอยออกมาอีกเนาะค่ะทุกคน ย้านลมแล้วก็ถืกหลังคารถยากอีกเนาะค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ รอบๆศาล ข้างๆ บริเวณข้างๆ หรือว่าบรรยากาศรอบๆศาลเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใด มื้อนี้บรรยากาศดีแฮงค่ะ เพราะว่ามันมีลม ลมคือจั่งลมสิหน้าหนาวจั่งซี้แหมค่ะ ลมซาเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าภาษาไทยว่าจั่งใด บ่รู้ว่าภาษากลางว่าจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ โอเค ไปกันค่ะ ไปนะคะ เห็นบ่ท่านผู้ชม บอกแล้วว่าลมอีหลี มื้อนี้ลมแฮงค่ะ นี่ทางหน้าศาลเนาะค่ะ ก็สิเป็นหนองน้ำบักใหญ่เลยเด้อค่ะ หนองน้ำใหญ่ นี่ล่ะค่ะ ง่าไม้เนี่ยตัวนี้นี่ สิหล่นแล้วเด้นี่ค่ะ เดี๋ยวย่างไปทางอื่นก่อน น่าจะหล่นใส่หัว มีหนองน้ำ มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศร่มรื่น มีลมเย็นๆด้วย ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนทุกครั้งที่มานะคะ
เปิดแก้
น้ำตักใส่เต็มบ่
เดี๋ยวมา
โอ้คุณเนาะค่ะท่านผู้ชม
รอบรุ่นสิมาอีก
เอาน้ำมาใส่ให้เต็มเลย
เย็นขึ้นมา
สวัสดีค่ะ พี่ปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ป้าต๋อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคน
สวัสดี FC น้องน้ำนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วบ่ได้มาแม่นบ่
บ่เข้ามางวดตอนเฮาเอาน้ำมามันงวดใด
งวดที่แล้ว
งวดก่อนพุ่นเด้
มากับพี่ปู
ติมาอยู่บ่
แมนมาอยู่
มันเข้ามาต้นเดือนบ่
แมนมาต้นเดือนเลย
เข้ามาตอนหลังอ๋อเข้ามาหลังเลขออก
โอ้ แมนเข้ามาหลังเลขออก เพราะว่า
อ๋อแสดงว่ามาอยู่จำบ่ได้
มาอยู่จำบ่ได้
พี่ปูแล้วเอาน้ำมาใส่แอ่งให้ปูอยู่นั่นเด้ โอ้ยลม
มื้อนี้ลมบรรยากาศอย่างดีเลยแต่ว่ามันก็ หน้าร้อนก็บ่ร้อนเด้เพราะว่าด้านหน้านี่สิเป็นสระน้ำใหญ่แล้วลมมันโกกเข้ามานี่มันมีแต่ความเย็น
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ความเย็น เนี่ยนะน้องน้ำไปส่องเบิ่งเพิ่นมาจุดขอนี่
ฮะ เอามีคนมาจุดขอบ่
เออ เออมีคนมาจุดขอใหม่ๆเลยนั่นนี่
อืม
ปู
เพิ่นก็มาตลอด
แต่ว่ามีคนมาตลอด
ดอกไม้ก็หัวแต่เหี่ยว
เออ
ตัวใดนี่
แต่ว่า
413บ่
เดี๋ยวสิ เตรียมของกราบไหว้ก่อนเนาะค่ะเนาะก็จั่งสิไปส่องเบิ่งด้านหลังให้เบิ่งนำ
413นะคะทุกคน
ว่า ปู่ฤาษีตาไฟน่ะงวดนี้เพิ่นสิให้เลขยักษ์ใหญ่บ่เนาะ แต่ว่าด้านหลังคันเพิ่นสิให้นี่ย่างไปก็คือเห็นเลยแต่ว่ามื้อนี้ก็สิได้เตรียมของกราบไหว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
กับปู่ฤาษีตาไฟ เอ้า
เตรียมของ
สอยทองนี่ผู้ใดเอามาใส่เพิ่น
บ่รู้คือกันทางทีมงานหนุ่มอามหรือว่าจั่งใดก็บ่จักเพราะว่าโดนแล้วนะ
เพิ่ นก็มีคนมาตลอด
เอาบ่
ย้านว่าหนุ่มอามอยู่แต่มาเฮ็ดหลังคาเปลี่
ใช้น้ำเบิดแล้วไปพี่ปูน้ำในแอ่ง
ยนสันไทยนี่ก็แม่น
น้ำย่างอยู่
อุ้ยแมงบ่งเด้นั่น
หึ
แมงบ่งเด้นั่น
แมงบ่งอยู่ไส
นั่นเด้
น้ำย่างอยู่มันใกล้สิบุญจังเอามาอีกมันร้อนช่วงนี้
น้ำเย็น โอ้ยคือเย็นสบายดีแท้
แต่ว่าเย็น
เนาะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียม
ไปค่ะไปเตรียม
ดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้
ดอกไม้ธูปเทียน
ปู่เพิ่นก่อนเนาะค่ะ
บอกกล่าว ปู่ฤาษีตาไฟนะคะท่านผู้ชม ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะ
แม่นค่ะ ทั้งสองช่องเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ลมเป็นตาผูกอูนอนดีแท้
ลม พู้นน่ะ
เสียงลมเนาะค่ะ
วันนี้กับพามาหาปู่ฤาษีตาไฟคือเก่า
ค่ะ
อยู่บ้านหนองเหล็กอยู่ริมหนอง
อันนี้เขาเอิ้นบ้านน้องเล็กบ่
บ้านหนองเหล็ก
บ้านหนองเหล็ก ตำบล
เด่นราช
เด่นราษฎร์ อำเภอ
หนองฮี
หนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ลมคือสิจุดธูปได้
มื้อนี้เนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะงวดวันที่16กันยายน2567นี้ขอให้ปู่มอบโชคให้ลูกให้หลานเพื่อไปฝาก
แม่น
FC ทางบ้านเด้อ3โตตรงๆมาขอผลบุญบารมีปู่มาขอกินขี้กินเหนียวลูกในบ้านหลานในสวนปู่นี่ล่ะแต่ว่ามายามใดปู่ก็ให้ซุเที่ยล่ะว่าบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเลขเซียมซีเนาะค่ะมื้อนี้ก็มานำกัน3ท่านเนาะค่ะเนาะก็ต่างคนก็ต่างบ่ว่างหนุ่มอาร์มเพิ่นก็บ่ว่างเนาะค่ะเนาะช่วงนี้เพิ่นก็งานหลายงานหลายจั่งซี้หลังคาเพิ่นรั่วหลังคาบ้านเพิ่นรั่วเพิ่นเปลี่ยนหลังคาใหม่
แม่นค่ะ เพิ่นยากนำเรือนเพิ่นอยู่
เพิ่นยากนำเรือนอยู่
ค่ะ บ้านเพิ่นบ่ทันได้แล้ว โอ๊ย ลมหัวก็ฟูเบิด
อืม
มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆโตเด็ดๆไปฝาก FC ที่เพิ่นท่าอยู่ทางบ้านเนาะค่ะ
อือ
รับจ้อย
แต่ว่าได้อยู่แต่ว่าสิอยู่อีกอันหนึ่ง
มื้อนี้มีอุปสรรคคือ
ลม
ลม
คันบ่ลม
คันว่าลมก็ยุงร้อนอีกคือเก่า
ทั้งลมทั้งร้อน
ไป
ค่ะไปเนาะค่ะมาบอกกล่าวปู่ไปพร้อมๆกัน
แม่นค่ะ
อยากได้อิหยังก็ขอกับปู่เลยเด้อค่ะ3โต
อธิษฐานพร้อมกันครับ
ตรงๆปังๆหรือว่าอยากได้รางวัลที่1ก็ขอกับปู่เลยเนาะค่ะมาฮอดมาถึงปู่แล้วตอนนี้ก็อยู่ต่อหน้าปู่อยากได้หยังก็คือขอเอาเนาะค่ะให้ FC ทางบ้านขอไปพร้อมๆกันกับทีมงานเนาะค่ะเนาะไปเนาะค่ะสาธุ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุ
น้องน้ำขอเพิ่น
สาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟมื้อนี้ทางทีมงานบ่ว่าสิเป็นน้องน้ำ Channel ป้าต๋อย คนมีเส้นแล้วก็พี่ปุ๊เนาะก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์สิมาขอเลขธูปกับเลขเซียมซี ของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ ไปฝาก FC ท่านผู้ชมที่เพิ่นรอติดตามอยู่ทางบ้านเนาะค่ะ FC ทุกคนมันยังล่ะพี่ปุ๊ ให้เพิ่น
เอาเพิ่นจุดยาสูบให้ปู่
อ๋อเพิ่นจุดยาสูบ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่ทุกผู้ทุกคนทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวให้เพิ่นนำเลขตัวที่สิขออยู่มื้อนี้ให้ไปเสี่ยงโชคทางใดบ่ว่าสิเป็นทางต่างประเทศหรือหยังก็ให้เพิ่นถูกเพิ่นได้โชคนำเด้อปู่เด้อมื้อนี้ทางทีมงานก็ตั้งใจมาขอนำมันน้ำส้มน้ำหวานนมผลไม้หมาก ยาสีคำ
หมากสี่คำยาสี่ก่อคำหมากคำพู
ยาเทิงหมากเทิงยาเทิงหยังนั่นล่ะที่ปู่มักเนาะ มื้อนี้จุดยาสูบให้พร้อมให้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานแหน่เด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อปู่
สิไปจุดใส่
กับปักคุณเด้
นี่นะ
แม่ฝากนำแหน่
ปู่เอ้ย
กับป้าต้อยเขย่าเซียมซีเมืองครับเนาะ เอาโซ่ให้โซ่
เจ็บหัวเข่า
มานำกันทุกคนเอาโชคให้แฟนคลับให้ FC ทุกคน
เดี๋ยวนับดูก่อน
และท่านผู้ชมทุกคน
ฟ้าแห่งลมแห้ง
เดี๋ยวไป
ท่านผู้ชมสิได้ยินเสียงเว้าบ่เนาะหรือสิได้ยินแต่เสียงลม
แต่ว่าเสียงลมแห้งเบาแห้งๆเนี่ย สาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟ ลูกหลานทางช่องทางทีมงานตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภปู่ขอให้ปู่มอบโชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆปังๆเลยเด้อปู่เด้อตั้งใจมาหาปู่มาขอโชคขอลาภนำปู่นี่ มาฮอดมาถึงปู่นี่ถึงต่อหน้าปู่นี่ ปู่สิให้ตัวใดปู่หยิบออกมาเลยเด้อสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
หมายแรกออกมาแล้ว หมายเลข3
หมายเลข3
หมายเลข3นะคะหมายเลข3หมายเลข
สาธุหยิบออกมาอีกเด้อปู่เด้อ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆ
ไม้ที่สอง ไม้ที่สอง หมายเลข3
เอา
เด็กตอง
หมายเลข3อีกคือเก่าค่ะ3 3
นึกว่า 32
3 2 นะ
3 2 3 2 2ถูก ถ่ายหลุดออกมาเลยตัวที่สาม
อันนี้คือง่ายขึ้นเนาะ
ย้ายออก
หมายเลข9
339
339หรือว่า
329
329
32 ตัว
9กับ 6กับตัวเดียวกันนะค่ะ
เก้ากับหกตัวเดียวกัน339 336เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
สำหรับเลขเซียมซี่เนาะค่ะเนาะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆ
เลขเซียมซี ของงวดวันที่16กันยายน2567 นี้นะคะ
เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปเอาเลขธูป เลขธูปใหม่ได้สองโตแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ฤาษีตาไฟ เดี๋ยวระหว่างรอเลขธูปเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งด้านหลังเนาะค่ะเนาะเพื่อปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นสิให้ เลขยักษ์ใหญ่ แต่ที่ผ่านๆมาเลขยักษ์ใหญ่ เพิ่นมักสิให้เข้านำเด้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปส่องเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขยักษ์ใหญ่งวดนี้นะปู่เพิ่นสิให้ตัวใด ไปเนาะค่ะ
ไปค่ะ ไปค่ะ มันยังอีกบัดนี้ ป้าต้อยเห็นยังอีกบัด
ตกใจเบิดไว้อย่างพวกอยู่ด้านหลัง
อีหยังล่ะ
นี่เนาะค่ะ ยังพวกอยู่ด้านหลัง แม่นบ่
เลขหมู่นี้นี่เห็นเป็น90เด้ เลข9 90 90นะคะตรงนี้ พี่ปูเคยเข้าไปบ่นี่
บ่
<laughs> ปุ่นบ่เคยก็สิเคยแถวนี้ล่ะค่ะย่างเข้าไปล่ะ ย่างเข้าไปหาเห็ดแท้เลยนั่น
เออนี่แต่ว่าเห็นเป็นเลขเด้นี่
เลขยักษ์ใหญ่บ่
เลขอีหยังเนาะนี่เบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งแม่นอยู่ค่ะแต่ว่าเห็นหนึ่งอยู่เทิงๆอันนี้เป็นคือเลข
อันนี้อยู่ทางหลังเพิ่นเนาะค่ะ
เก้าก็บ่แม่น เป็นเลขสอง ถ้าเบิ่งด้านนี้จั่งซี้
จังเลข 3
ฮะ เออนี่เออน้องน้ำเป็นเลขสามเนาะ13บ่ นี่เป็นหนึ่งนี่เป็นหนึ่งเป็นสาม ตัวนี้เป็นหยังนี่
เดี๋ยวซูมมันซูมก่อนค่ะ13บ่
แม่น
อันนี้ก็1ได้นี่ นี่
เออ
31
131
31คือ21ล่ะค่ะ เพราะมันเป็นหยักๆจังซั่นเนาะ
เนาะ เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ FC เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เลขยักษ์ใหญ่กับปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะ แต่ว่าป้าต๋อยเห็นเป็น121หรือ131เนาะค่ะท่านผู้ชม นะ ให้ FC เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเห็นเป็นตัวใด แต่ว่าเลขตัวที่สองน่ะเป็นยักษ์คือเป็นเลขสาม
เลขปวก เลขปวกอยู่นี่ก็
สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย
109นะคะ
131หรือเป็น
109เลขตรงเนี้ย
ให้ FC เพิ่นเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
กกขามเนี่ย กกใหญ่ขามใหญ่
เป็นตัวใด
นี่ยังกับพี่ปู
ขามใหญ่ห้อยเพิ่นมาขอเลขพร้อม
หืม อยู่ไส
ตัวขามยังห้อยเพิ่นมาขอเลข
กกนี่ไหม กกขามเนี่ยเขาต้องได้เงียน
ปาดกกขาม
แม่น
ต้นมะขามนะคะต้นบอกง่ายนึงค่ะ
ว่าเพิ่นมาขอเลขอยู่ในห้อยเพิ่นขาด
เพิ่นบ่เคยย่างเข้าไปจักเทื่อ
แต่ว่าห้อยมาขอตะโดนเนี่ย
เออ ก็หัวเพิ่นมาขอเลข
นี่ดีห้อยเพิ่นขาขอเลข
โอ้ ใส่ เออ
น้ำคัดเข้า
โอ้เพิ่นถางคือว่ามันเป็นเองพี่ปุ๊
เพิ่นขาขอเลข
นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เห็นเป็นตัวใดล่ะบัดนี้ คือจัง7เห็นน้องน้ำเห็นเป็น71เด้อค่ะ71ตัวบักใหญ่หนึ่ง แต่บ่รู้ว่า FC สิเห็นเป็นตัวใด นี่เนาะค่ะ โอ้ยพี่ พี่ปูแล้วส่วนมาในดงแล้วคือย่างออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะหาทางออกก่อน
โอ้ยแม่131หรือว่า121
เสียงอิหยัง
เสียงนก
เสียงนกหยัง
ค่ะก็สิประมาณนี้เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะ
โอ้ย พุ่นล่ะลม
ไปเบิ่งเลขธูป
ลมแรงเด้อค่ะมื้อนี้ เลขธูปไหม้เบิดไปพี่ปู่
เรื่องราว
อื้อ
โอ้ ท่านผู้ชม
งาไหม้บ่
งาไม้ ตกใส่หลังคา
ปูกับมาบอกตัดห่วงหลานแห้งแท้
โอ้มันลมแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม
อุ๊ย
งาไม้หักใส่หลังคาเลยหรือว่าปู่เพิ่นสิให้บ่
ปูถ่วงคักถ่วงแห้ง
โอ้
โอ้แปลก นี่ขนาดมายามกลางเว็นเด้นี่
บ่ให้รอบนี้ สิให้รอบใดแล้วว่านี่แล้วเล่านี่แล้วแล้วถูกเลย
โอ้ เราก็สิว่าสูอันไห้แล้วล่ะไปเบิ่งเลข
ป๊าด
เออ
ธูปเราสิว่าจั่งซี้ล่ะ
แม่นเรา
เนาะ
มาให้มาเมืองนี่หม่องเดียว
เอออยู่ดีๆงาไม้ก็ตกใส่หลังคา แปลกมากค่ะท่านผู้ชม
งาบักใหญ่หนึ่งเด้บ่หัน
เออ
ให้ตัวบ่ตกใส่หัวเฮา อุ๊ย
เลขธูปใหม่เบิดไป
ใช้พี่ปุ๊
ไหมเราว่าให้มาเมืองนี่ 829งามคัก
โอ้ เฮ้
เฮ้ย
829
เออ
เอ้า
829เลขตรงกันกับเลขปู่พญาเต่า
เฮ้
เลขธูป
ปูพญาเต่ากับ ตัวนี้
แมน ตรงกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชม
นี่นะคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
829 หรือว่า 826 นะคะ ท่านผู้ชม ของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้นะคะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม 829หรือว่า 826
แต่ว่าเลข8เป็นจางๆเนาะ
มันล้มตี
829 เนาะค่ะ หรือว่า 8
เฮ้ เอาลมแห้งเด้นี่
โอ้ยพ่อแต่ว่าเมืองเลขถูกแล้วล่มคือแห้งแท้
อ้าว แสดงว่าปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะเนาะสาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย ปู่ฤาษีตาไฟลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ มาขอกินขี้กินเหนียวลูกในบ้านบ้านในสวนปู่นี่ล่ะ ให้ได้สามตัวตรงๆปังๆเลยเด้อปู่เอ้ย ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะ
เอ้ย อุ้ย ลม
โอ้ยยาสูบเพิ่นก็สูบเบิดเลย โอ้แสดงว่าบ่มีคนมาจุดยาสูบให้เพิ่นโดนแล้วเด้นี่เนาะ เสียงหยังนั่งนั่น
บ่รู้
แสดงว่าปูสูบยาบ่อิ่ม
อุ๊ย เสียงคือคนแล่นคืออิหยังแหม
เอออยู่ด้านหลังศาลแหม
เสียงคือคนแล่นแจ้งงาใหม่
เออ
พี่ปูได้ยินอยู่บ่ว่าหั้น
เพราะแต่ยายต่อยว่าอั่น ได้นี่ยาสูบ
ยาสูบไหม นี่เนาะค่ะ 829หรือว่า 826 เนาะค่ะท่านผู้ชม
อุ๊ย ป๊าดหัวใจเต้นตึกๆๆๆอยู่
แล้วปูมักยาซองบ่
สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย ก็ประมาณนี้เนาะค่ะฮะ
ปูอยากได้ยาซอง
เสียงหยังอยู่เทิงหลังคาอีกแล้ว
กำลังอั่นสิส่องเบิ่งว่าเอ้ามีหยังมาแล่นอยู่ทางนี้
คือจั่งมีคนแล่นอยู่ข้างหลังน่ะ นี่เนาะค่ะจุด
อุ้ยของอุ้ย
ยาซองให้จั่งใดจั่งสูบเบิดเลย
ของจริงเลยเด้อค่ะนี่ อีหลีเลยเด้อนี่
ปู่อยากได้ยาซองว่าซั่น
ไหม้เบิดเลยเพิ่นสูบเบิดเลยน่ะ
โอ้
เลขธูปก็งามเนาะ แสดงว่าเพิ่นให้แล้วล่ะบัดทีนี้
ป้าตื่นเบิด คันเป็นเสียงงาไม้หล่นคือสิเป็นเสียงหลากๆนำเนาะพี่ปุ๊
ว่าเพิ่นยิ้ม เพิ่นยิ้มหน้าตาเพิ่นสดใสเนาะยิ้มเพิ่นดีใจเพิ่นได้สูบยา
ว่าหั้น
เนาะค่ะ
โอ้ลมคักค่ะ บ่รู้ว่าคันมื้อนี้
แต่ว่า
ได้ยินเสียงลมแรงก็
มาหาปู่หลายเพิ่นเบิ่งแต่น้ำในเนาะ
ขออภัยนำแหน่เด้อค่ะเพราะว่า
น้ำในน้ำ
ลมอีหลี ลมอีหลีค่ะ ลมแรงอีหลี น่ะ ทางหลังก็บ่มีหยังเดะล่ะค่ะ
ของวันที่16กันยายน
แต่หั้นมีแต่ป่าไม้ โอ้ยลมคัก แม่นนี่มาอั่นเบิ่งนี่ก็บ่มีผู้ใดบ่มีหยังเดะล่ะ อยู่ทางหลังนั่น
แต่ว่าแปลกกันดีเด้ งาไม้หักลงใส่หลังคา งาใหญ่หนึ่ง แปลกมาก
เบิ่งงาไม้ค่ะ งาไม้หลายอยู่เด้ออันที่ว่าสิหักใส่น่ะ งาเขาเอิ้นว่างาตายเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเลขเซียมซีได้339นะคะหรือว่า336นะคะ มีเลข3 2โตเนาะค่ะ326 329ก็ได้ แล้วแต่ FC ทุกคนสิเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เลขธูปเนาะค่ะได้829หรือว่า826นะคะทุกคน ค่ะ ขอโชคขอลาภของงวดวันที่16กันยายน2567นี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะค่ะ ก็ อย่าลืมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องน้ำ Channel นะคะแล้วก็ ทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็น ป้าต๋อยคนมีเซนส์แล้วก็ บ่าวแพ็ก Channel มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแหล่คนเดิมนะคะฝากติดตาม ทุกผู้ทุกคนนำในเด้อค่ะ ค่ะ กะมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอให้ FC ทุกคนเนาะค่ะที่ติดตามช่องน้องน้ำแล้วก็ทีมงานเนาะค่ะ ให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองบ่เจ็บบ่จน เดินทางไกลๆก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะค่ะ มีโชคมีลาภ คันมื้อนี้เนาะบอกปู่แล้วได้ว่าคันFC หรือท่านผู้ชมเพิ่นเอาเลขที่ขอได้มื้อนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นำต่างประเทศอิหยังซี้ก็ขอให้ได้เข้า ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้ถูกตรงๆเน้นๆแหน่เด้อปู่เด้อ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ น้องน้ำ Channel สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ